เออเรียนซื้อก็ล่มเองก็มี แต่ซื้อไว้ยังไงดอกภาคว่าอะไรแล้วมา
คอยบ่มากยังดอกข่อยมากแต่โตยืนยังว่า
ตัวยืนก็หลบแดดก็เต้นนะครับฝั่งคนชมเน้นยืนอย่างเดียว ไม่ไหวนะฮะ สองทีนะฮะไม่เหมือนกันนะครับ
บ่ยืนซื่อๆนะค้ำขาพร้อม
เออ จักสีเฮ็ดอย่างนะบอลกับบอกว่าหานะ ถ้าครึ่งแรกไม่ได้ประตูนะครับเราจะขยับอยู่ครึ่งสนามยับประตูเขามาอีกนะ เออ เอาละครับมีปี สิบเอ็ดคนของปหนึ่งสองสามนะครับ มาด้าทุ่มบอลนะครับ รัฐภูมิอนุวัน มาด้ามาด้า ระวังหน้าประตูตัวเองมือประตูมือประตูมือประตู เตะเตะออกก็ยังไม่เตะเขาประตูเจ้าของเนี่ย แล้วครับ ออกหลัง เปิดโดย น้องเติ้ลนะครับมาแล้วครับ สาธิพงศ์นะครับไม่ทำอะไรนอกจากยืนกอดอกนะครับโค้ชโจ <laughs> สาธิพงศ์จามิกร เอาละครับเอาสีชมพูวิ่งเร็วๆสีชมพูวิ่งเร็วๆมาฝั่งสีฟ้าแล้ว
มา
เป็นลูกออกข้างไป
ใหญ่เติบเด้อนี่สนามนี่แล่นเมื่อยเติบเด้อนี่
มือทุ่มสีฟ้า เด็กชายเอ๋นะครับทุ่มมานะ
โอ้โห
โพธีนะครับสุภโชค สุภชัยอะไรโอ้ยไม่บอกว่าสุภชัยเลยเนาะ
ไม่ใช่
เออ ว้าวว่าไงครับว่าไงสีชมพูสกัดบอลไม่ได้ อย่าซุกกันอย่าซุกกัน <laughs> อ้าว ปังปอนว่าไงครับลูกออกไปด้านข้าง
มันกักตัวมันบ่ฮอด
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ โอ้โห มัน เดี๋ยวครึ่งหลังจะหารือกับกรรมการจิตนะครับเราจะขยับประตูเข้ามาอีกนะครับ
แม่นำมาอีก
<laughs> ประตูใหญ่ไม่ผิดนะฮะแต่สนามขยับเข้าอีกครึ่งหนึ่งนะครับ
แล่นบ่ฮอดแล่นบ่ฮอด
อ่าวิ่งไกลไปครับ เอาไว้ไงครับ
ฮอดหน้าประตูขาอ่อนก่อน ยิ่งบ่เข้าซ้ำมัน
เมษาลูกว่าไงเมษา เมษา สกัดโดยน้องฟาร์ม
สิบสองหมูป่าโควิดนั่นนี่
อ่า สิบสองหมูป่าโควิดใช่ไหมครับ โควิดนนคอนะ
เขามีแต่สิบสามหมูป่านางนอนนะคะอันนี้สิบสองหมูป่าโควิดณโรงเรียนบ้านโนนค้อ ตุ้ม
บัวขาวหน่อยนะ
บัวขาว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 
น้องเติ้ลนะครับสกัดไว้ได้นะครับโอ้ เด็กชายโอโซน
นั่นกันหนึ่งในที่สองหมูป่ากัน
หนึ่งในสองมา น้องอาร์มน้องอาร์มี่ ออกมาครับเปลี่ยนตัว น้องอาร์ม
จามิกร
จามิกรสริพงษ์จามิกร
ยังไม่ได้ถึงบอลอยู่
ยังไม่ได้ถึงบอลอยู่
มามาลูกมา
เรียนเร็วเรียนคือผู้ใส่เรียนนี่ที่แหละ เรียนคือผู้ยิ่งหลาย
เรียนเร็ว
เรียน
เร็ววิ่งเร็วลูกเรียนหันหันนะนะลูกเรียนหันหัน
เด็กชายไอทีอย่ายืนคุยกันเด็กกับเด็กชายสิงหากันยานั่นน่ะ เล่นบอลนะครับ เอาทุ่มครับ
โอ้นักเตะยิงได้ลงไป
นักเตะหญิงสีภูมีสองแล้วนะครับ วิ่งครับวิ่งวิ่งสีภูวิ่งสีฟ้าวิ่ง สีภูวิ่ง สีภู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 เข้าอีก
ไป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 ผู้ผู้ผู้
เอาเอามาได้เอาเอามาได้เอา เอาเติ้ลเติ้ลเติ้ล เติ้ลไปเติ้ล ปังปอนหงายท้องแล้วนะครับปากงางแล้ว เด็กชายเฟรมวิ่งทำแลบเลยนะครับ
ดูท่าว่าจะได้
เอาเอาเฟรมเอาเอาเอา คุณหน่อยมาโอ้ เอาเอา
เอา
เอาเอาเอาจะเตะกันฟีฟ่าจะเตะกัน
ขอตอนพี่น้องเป็นผลงานเพลงครับ
อ้าวน้องเอ๋ว่าไงครับโอ้เจ้ามาไอ้ที่เล่นลัดเล่นลัดเล่นลัด เล่นลัดเขา เล่นเขาเล่นเขาเอาสวน สุดยอด
เป็นครั้งแรกที่เตะได้โดนบอลนะคะ
เออเอาถอยกลับถอยกลับจะเล่นน้ำบอล อ้วนอ้วนถอยกลับอ้วนไปกันประตูไว้
โอ้ย
อ่านะครับ เออพ่อพ่อพ่อเออยกละ อ้าวสีอ้าวลุยลุยโอ้ยฟาวฟาวฟาว เตะเอาอย่างเงี้ย เออไปมาเลย
ไปบัวขาวไปบัวขาว
มาแม่ไอ้ที่ไอ้ที่มาแม่เออเตะเอาไปจับยังไงมึงโอ้ยมาเป็นเพื่อประตู
โอ้ยตายแล้วลูกไปบ้าน
เอาสีชมพูบังฟุตบอลไว้อย่าให้เขาทำประตูได้ สีฟ้าพยายามจ้องมองว่าหาช่องไหนได้ ผู้ใดเป็นคนเตะ เด็กชาย
อย่ายกมือลัดนะลูก
ฮะ สิงหามานี่เด็กชายสิงหา
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
เด็กชายสิงหาได้ยินไหมครับสิงหาออกมา
เฮ้ยเอานักเตะยิงเข้าไปอีกแล้วเอ้า
เออเออจับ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 สิงหาสิงหาสิงหามานี่สิงหามานี่มาเอาขนม โอ้ยบอลได้ไง
มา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 ลูก เออมาเข้ามา
อ่า สีชมพูเปลี่ยนตัวไปแล้วสามหญิงนะครับ
รอไปนั่งรอ
ที่เดียวในประเทศไทย เออ
ผู้ภาค
หมุนดุยปุ้ยนะครับ อ้าวสีฟ้าลุยลุย สีฟ้า
มาลูกมามามา
มาแล้วสีผู้เออโอโซนโอโซนโอโซน
สิบสองหมูป่าสิบสองหมูป่า
เมษาไปเมษา
สิบสองหมูป่าโควิด
เอาเอาเตะบอลหงายท้องบางงาน ตีนมาหน่อยก็บอลวะเหรอ ไปสีผู้บุก เอาเอาแม่กดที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 ่ นักเตะเอวหวานนะครับ ทายาทคุณครูกิตนะครับเต้นอย่างเดียวครับเอาแม่ทำประตูสีผู้ทำประตู เอา ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ว้าบัวขาว
ไปแม่เติ้ล
ลมแล้วลมอีก
เอานายเติ้ลไว้เอาสวนครับ โอโซน เอาไปแล้วข้างหลังครับรัฐภูมิ
เบิงท่านี่ก็สิได้ขยับประตูเขามาอีหลี
เออ มันไกลโพดเนาะ
ขยับประตูแน่นอนน่ะ
ครับ ไอติมไอติมเปลี่ยนตัวครับไอติมเปลี่ยนตัว คนเรียกเปลี่ยนตัวแล้วไอติม น้องไอ
แล้วก็ลึดลงข้อคือ
ไอติมไปหาคุณครูลูก
อันนี้เลยเลยน่ะ
อ้าวสีชมพูเอาเลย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 ลุยแล้ว เอาสีฟ้าเอาโกที่โกที่ เอา เอาเอาแม่เอ๊ะฟาดเลยเต็มตีนเลย ไม่ได้นะครับยังไม่ได้
โอ้ยคนละ
ไอทีมาแม่ไอที
ข่อยเมื่อยนะมัน
ไอทีแล้วเขาไอทีเตะเลยเตะวะ โอ้โหนะครับ มือประตูทำงาน โอ้ เนื่องจากมือประตูน้ำหนักเกินนะครับกระโดดไม่ได้นะ
แบกของข้ายืนยิ้มอยู่แบก
เป็นอะไรได้ประตูอยู่บ่เอาเปรียบนะครับมีผู้หญิงเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ เออว่าสีผู้ยัง
ลูกลูกเบิ่งฟุตบอลอยู่ไสยังยังยังกอดกันไล่ไล่เบิ่งแม่มา
อ้าวไปไปมันไปโอซอนหยุดบอลไอ้ชาย มันวิ่งแล้วบอกลุกขึ้นเร็ว
ไปพูดพูดลูกบอลไปพูดแล้วนั่นน่ะ
บัดดีโควิด
ไอ้บอยมันลัดบอลดีดีเด้
อ้าว ทอนสนิทเตะออกมาจากซื้อวางเลยวะ นามสกุลทอนสนิทอย่างแน่นอน อ้าวสีชมพูสีชมพูเล่นบอล สีฟ้ายัง
บัวขาวอีกแล้ว
เอาลงอีกละ
ไม่ใช่บัวขาวได้ล้มดีจริงแหละ เอาเข้ามาแม่เข้ามาแม่แบกแบกเข้ามาโอ้ยนะ
โอ้ยแบกกระได
โค้ชที่เต้นดีขนาดนั้น
เต็มทา
โอ้สุดยอดสุดยอดสมนามสกุลนะครับ
เรียนมาหยังบาดนักกีฬาบาดเอา
หิวน้ำ
มากินน้ำหิวน้ำแห้ง
นักกีฬาหิวน้ำ
ไปแม่น้ำบอลน้ำบอลสีชมพูลุย เอามาแล้วรถเดียวแล้วนะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
รถแล้วสวน เอาอีกเอาอีก ไปแล้ว เอาชิงกันชิงกันยิง โอ้ โกทีมีประโยชน์นะครับ เอาปังปอนเตะ
แต่พี่ชมพู่มันค่าจะคุยกันในเดือนแบกคนสองคน
เอาแม่แม่เล่นเขาเอาเอาเอายอ หุ่นกับพ่อแห้งแล้ว เออเอาลองบุกเอาบุกบุกบุกเลย เออ เอ้ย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  เอาเอาเอาเฮ็ดยังไงวะเฮ็ดยังไงวะนะเลี้ยงข้าหน้าประตูเจ้าของ โอ้เจ็ดบาทเสียว ตอนนี้สีฟ้านำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
เกือบขาด
มาหยังบาดพี่ชมพู่นี่ มาอีกบ่นี่
ถอดทีมเลยถอดทีม
อย่ากินหลายลูกอย่ากินหลาย
ถอดออกเลยถอดออก
จะค่าเหรียญจะค่าคุยกันไหล เอาเตะแรงๆเตะแรงลบหกกุดไปวัน
ฟาร์มฟาร์มเอาหน่ะเอาแก้วมาฟาร์ม
มาบอกคุณครูดิ เกือบขาดเลยว่าไม่ใช่
พ่นพ่นเขาจะเตะเขาอีกอยู่นั่น
เอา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  ฟังเสียงนกหวีดครับฟัง
รถเวลาน่ะคือเราก็มีหา
เอ้ย
โอ้ย
เตะอีกเตะอีกเตะอีกโอ้ยโอ้ย
ว่าใครเดี๋ยว
กันบ่คุบบ่หยัง
มือประตูมาเปลี่ยนงานแล้ววันมือประตู
ดูไหม
สุดงามเลยมือประตูเลย
ประตูเนี่ยบังลูกบอลเขาเลยเลย
ยืนเบิ่งลูกบอลอยู่ ปาก สุดว่าสันนี่
เออ
สุดว่าสันนี่ว่ามีหอดถุงมือถุงหยัง
มาดู
เอาลุย <laughs> หมดครึ่งแรกนะครับ